จะไปไหนคะ เปิดรถแล้วเดินตามเลย โอ้เดินตามมาจากนู่นเลยเหรอ จากลิฟต์เลยเหรอคะ จะไปไหนคะเนี่ย ไปไหนคะ มานี่มานี่มานี่มา มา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  มามา เข้าไปในช่องแอร์ไม่ได้นะหนู มาลูกมา หนูโตโตมานี่มา ไปด้วยเหรอ จะไปด้วยเหรอ หืม อยากไปด้วย มีแต่รอยแมว รอยแมว ขนาดไม่ได้เลี้ยงนะเนี่ย เมื่อวานก็ไปไปส่งถึงหน้าห้อง ขึ้นลิฟต์ไปด้วย ไหนนะ ไปไหนนะคะ ไหนนะลูก ไหนนะ ทางไหน นี่ มา มานี่มา เร็วเร็วเร็วมานี่ อันนี้เร็ว มา มา มานี่มา เร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว มานี่มา มามานี่มา มา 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 มานี่มาเร็ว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  มา เร็ว มา เร็วมา นี่มา มา เร็ว เร็ว จะไปด้วยเหรอ จะไปด้วยไม่ให้ไป ไม่ให้ขึ้นนะคะ ไม่ให้ไป มานี่ มานี่ มานี่มา มานี่มา มา รออยู่บ้านนะ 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 นี่มาเร็ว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  วันก่อนก็ไปส่งถึงหน้าห้องเลย จากชั้นหนึ่งไปถึงชั้นห้าเลย แม่ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ไปละหาทางขึ้นนะ ขึ้นรถอีกแน่ๆ ไปด้วยแน่ๆไป นี่ กระโดดปั๊ม ปั๊ม เออหาทางขึ้นแล้วมองแล้ว มองแล้ว มองแล้ว มองแล้วเหรอ จะไปด้วยเหรอ?